เนาะเลยตัดถอยเพราะว่าอย่ามันหัก ไม่บ่ได้ ต้องไปหนีไว้แบบนั้นเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้พี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาเตาถ่านพี่น้องตอนสวยๆเนาะหลังจากที่ว่ามาเอาอันไปเอาตอเพื่องเนาะพี่น้องมาไว้อยู่เฮือนพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้นะคิดว่าสิทมมื้อนี้แหละถ่านพี่น้องเพิ่นว่าโทรหาสั่งน้ำนำเพิ่นบ่ได้แน่เนาะ เพราะว่าสิเอามาหดขี้เลื่อยหั้นนะมันล่มแห้งพี่น้องมื้อนี้ล่มล่มเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้หดเอ้ยบ่ได้ทมบ่ <laughs> แล้วก็บ่ได้หดน้ำนี่ ประมาณมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็เลยมาอัน เตาถ่านแล้วก็ คนก็บ่อยากอยู่พี่น้องเพิ่นไปตัดไม้แล้วก็ไปเวียกเนาะน้องลาตี้ก็เลยมา เบิ่งกระตูบพี่น้องมาเบิ่งเถียงเก่าแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าด้นแหละพี่น้องบ่ได้เข้าไปเบิ่งตอนแรกก็ อันปลาทองเพิ่น มาขอจูดถ่านพี่น้องเนาะแม่ไอ้ทงเพิ่นหั้นแหละเพิ่นว่าว่าอยากมาจูดถ่านอยู่นี่แล้วก็มาขอนำน้องลาตี้เนาะ ก็เลยว่าบอกแม่เฒ่าก่อนเด้อเพิ่นเลยแบบบ่มาพี่น้องบัดนี้ เพิ่นคือสิจูดอยู่หั่นแหละ อันอยู่นั่นมันคือสิใกล้คนพี่น้องประมาณว่าเพิ่นแบบ บ่อยากให้เผาบ่หรือว่าจั่งใดนี่แหละเนาะเพิ่นเลยว่าอยากมาขอเผาอยู่นี้หั้นนะมันก็มีหม้องนอนแหน่ และบัดนี้ก็โดนเติบแล้วพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่ ตอนแรกว่าสิเข้ามาเบิ่งพี่น้องลมลมมื้อนี้ก็ก็เลยว่าสิมีอัน เอาผ้ามานำพี่น้องเลยเนาะ เอามาตัดมันหกพี่น้องบ่ได้เข้ามาโดนแหละมื้อนี้ว่างๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็เลยมา ปกติก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องหลายมื้อเติบ เราเคยอยู่พี่น้อง มันก็ใกล้น้ำอยู่แถวนี้หั้นนะมีอยู่น้ำกับน้ำหนองหั้นแหละเนาะใส่รวมพี่น้องใส่รวมกัน เพิ่นว่าอยากมาขอเผาอยู่นี่ก็เลยว่าเฮาบ่ได้เผาอยู่นี่แล้วหั้นนะก็ให้เพิ่นเผา บัดนี้เพิ่นก็บ่ได้มาแล้ว อยู่อยู่หั้นก็เพิ่นเผาอยู่แคมป์ป่าพี่น้องมันก็ใกล้เรือนคนอยู่เนาะ แบบใกล้กันหลายก็มันคิวพี่น้องจูดถ่านสำหรับผู้แบบบ่เคยจูดหั้นนะก็สมัครอิหยังหั้นแหละเนาะ มันก็เลยอาจจะบ่ให้จูดนั่นแหละพี่น้องโดย จั่งใดก็เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องบ่ได้มาโดนเติบเนาะ โดย ลมแฮงสังกะสีก็ปลิวเนาะ ว่านนี่บ่ได้ลมมื้อนี้ลมแฮงเลย เลื่อยก็เบิดเบิดข้างหนึ่งพี่น้องย่างข้างหนึ่งเพราะว่าอันร้านร้านประบนเพิ่น อันไปคอนะแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเพิ่นเลยให้เพราะว่าเพิ่นมามาจุดถ่านแล้วบ่มีขี้เลื่อยเผาว่ะ แล้วก็เลยย่างข้างเดียว มีแต่ของเอื้อยสาเพิ่นน่ะยังหลาย ขี้เลื่อยเก่าพี่น้องขี้เลื่อยดำ ทาได้อันนี้ทานยามนี้ก็ต้องได้รดน้ำคักแน่ เพราะมันแห้งเนาะ แต่เก่าที่จูดแค่นี้แหละเก่าอยู่ อ้อต้นกล้วยก็เหี่ยวเด้อ มีแต่อันต้นเพิ่นต้นหยังวะต้นใหญ่คิ้วบ่ มันขึ้นพี่น้องเต็มเลย มีแต่สิมาตัดอะไรเนาะ ต้นกล้วยก็เหี่ยวเบิดยามนี้ แห้งเบิด ข้าวอันนี้มันตัดยากเนาะ ข้าวขดพี่น้องเลย ไม่หมดตัดไม่ได้ ขวกกัดเบิด ผู้หักบ่ได้บางอันก็ แต่ว่าเสาอันนี้มันก็ตอนนั้นคือว่าปวกกัดปะดิคือบ่เห็นเลย ไม่ไม่กระเดาสร้างเนาะตัดแต่เก่า ไปตัดแต่แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะถ้าว่าตัดไม้ซ้ำนี่นะบ่อยากได้แล้วพี่น้องถ้าเป็นไม้อันนี้หาตัดได้ แบบว่าแต่เก่านะเพิ่นบ่ได้ให้เนาะไปตัดแถวป่าหั้นแหละ หลายปีเติบไปแล้วพี่น้องอันนี้ก็ โดนเติบแล้วจนย้ายไปอยู่พุ่นก็จักจักปีเลยเนาะ แบบปวกอีหยังกัดเบิดเลย ถ้าว่ามีอยากคนมาอยู่ก็ ปัดอีหยังหั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิกล้าอยู่หรือบ่เนาะไกลไกลป่าแท้ๆเพราะว่าถ้าปลาทองมันมาอยู่ก็จูดถ่านซื่อๆหั้นนะมีแต่ลูกเพิ่นมานอนอีหยังนำก็คือสิได้อยู่ติ อยู่ป่าพู้นก็เพิ่นเฮ็ดกระตูบนอนอยู่ เดี๋ยวสิมาลองตัดก่อน โอ้ยแต่ต้นอีหยังอันนี้น้ำ ป่าขดเนาะ มันบ่แม่นผ้าสื่อ ย้านหางแตนแต่เก่ามาอยู่ในนี่มีในหางแตน แต่ต้นมันยังน้ำน้ำเนาะ เข้าเสียงมันตัดไม้ อืมมาตัดทางนี้ก่อน มาตัดทางถ้าถ้าผ้าสื่อนี่ตัดผักอันนี้ มันขด พอมันบ่หกแน่พี่น้องมันถึงเอาสิบ่ได้อยู่กะตัดให้มันแปลนเนาะ ไม่ถ้าเอามานี่เพิ่นแฮ่งสิเฮ็ดคักกว่านี้ <laughs> แต่ว่า บ่ได้เอาเพิ่นมาพี่น้องโดนๆมาเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็เผาเฮือนเนาะ ว่าปวกขึ้นเบิดเลย มันขึ้นแต่โดนๆเนาะ ไม้อันนี้มันก็ทนอยู่ อยู่ได้หลายปีอยู่ได้แต่เก่ากะ เสียงลมพี่น้องมื้อนี้ลมแฮงปกติน่ะสิฮ้อน แต่ว่าอันนี้ได้ยินแต่เสียงสังกะสีเพิ่น ปวกขึ้นเต็มเบิดเนาะทางลุ่มกะ มันกัดใบแป้น ตัดให้มันเป็น พ่ออูกอะ ตัดออก มันขาดมันเลยพี่น้องตั้งแต่อยู่ แต่ว่าบ่ได้แก้ออกซื่อๆ มามัน มาเบิ่งนี่ก่อน ยามนี้ใบไม้หล่นเบิดเนาะ บ่มี มากับนี่หล่นสองต้นเนาะ เป็นตัดไม้ ชอบเนาะพวกมาได้ใช่ กองอยู่นี่เต็มหมดพวก มีแต่ใบใบไม้หนา ยามมันบ่ลมภายในมากวดสูตรเนาะ มันลมแท้ลมว่ะ ตอนนี้ก็ฮักเบิดฮักไปโดนเลยตั้งแต่ช่วง อยู่ตอนตอนเฮามัน ย้ายไปอยู่เทิงนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนอยู่นี่ก็ยังเฮ็ดกินอยู่ในนี่เนาะแบบหม่องหม่องหม่องหนึ่งข้าวหั้นนะบางลุง แต่ว่ามันดอกแล้วมันเลยฮัก อืม ดอก อันนี้ก็ฮักเลยนะ ยังแหน่อยู่ อืมดอกไว้แล้วเนาะ อันนี้ ที่ตัด ตัดตัดมันมัน ออกออกไปแล้ว อืม ค่ะแล้วก็ บ้างบางเนาะ ทางนั้นก็ดังอยู่แล้วทางนั้นให้เป็นตาญาติ ไม่ขี้เพิงหมดเลย อันนี้ก็ดังอยู่ทุกเบื้องเลย ค่ะน้อยเนาะเลยตัดปล่อยเพราะว่าอย่ามันหัก มีแต่ป้าให้มันขึ้นใหม่ เพราะว่า มันตัวใหญ่ปวดแล้วมันมันขาดสังกะสีมัน โอ้ย มันใหญ่ปวดแล้วเนาะ อืม พี่น้องตัดแล้วบัดนี้เนาะเพราะว่ามัน พลาดลังกะซีโพดพี่น้องก็เลยตัดออกเนาะเวลามานั่นก็ แบบหญ้ายังขึ้นนะพี่น้องมันก็เดี๋ยวเฮาก็โพดแต่ว่าบ่ตัดออกเนาะมันสิงามเฮือนพี่น้องเอ้ย จำว่าเฮือนหั่นแหละพี่น้องที่ว่าเฮาอยู่มาดนเนาะ อันนี้ลังกะซีเบิ่งนี่ก็บ่ได้บ่ได้ตอกพี่น้องทางลุ่มมีแต่ทางเทิงเนาะมันคือสิรุดเพราะว่ามันกระโดนแหละพี่น้องหลายปีเลย แบบไม้ดอกอีหยังเบิดแล้วมันก็หัก มันอันนี้มันรุดออกแล้วเดี๋ยวสิขึ้นไปใส่ก่อน ทั้งเทิงน่ะรุดออกเบิดเลยมันดอกออกเบิดเลย มันก็รุด เดี๋ยวสิขึ้นไปงามไว้คือเก่า อึ เอา ได้อยู่บ่ ไม่บ่ได้อยู่ ต้องไปหนีไว้เบื้องนั้นเนาะ เพราะว่าย่านลังกะซีอันนั้นพี่น้องมันที่ อืม ต้องเอาเหล็กลวดมัดเบื้องนี้ บ่ได้ ย่านเหล็กเขาตาก็เลยน่ะ ว่าพา อันนี้ปล่อยไว้นะพี่น้อง อืม ดึงไปแข่งไปถิ่วป่าพุ่นนะพี่น้อง ตัดออกพี่น้องเพราะว่ามันอันนั้นโพดเนาะตั้งแต่อยู่พุ่นเลยบ่ได้ตัดบัดนี้มันพลาดลังกะซีหั้นนะ อย่ามันบุ่มกว่านี้พี่น้องยังดีๆอยู่ ก็เลยเอาไม้ไปนั่นไว้ลังกะซีมัดส่วนนั้น มันลม ดังต่ำๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ กอหน่อไม้ก็แห้งหาวเบิดพี่น้องใบกล้วยก็เหลืองเบิดเลย ยามนี่มันบ่งามนะพี่น้องเครื่องปลูกก็ได้ถ้าว่ามองได้แบบ บ่ค่อยมีน้ำหั้นนะ อย่ามันรุดเนาะก็เลยเอาเหล็กลวดไปมัดไว้ วันนี้ก็มาถางอิหยังแถวกระตูบนี่นะพี่น้องเอ้ย ถางไว้เนาะถึงสิเฮาบ่ได้มาอยู่ก็ เพราะให้มันแป้นหั้นนะ ไผมาอยู่ก็มาถ้าว่าอยากมาจูดถ่านหั้นนะพี่น้องเพราะว่ามันก็ มีอยู่ดอกน้ำแต่ก็บ่หลายเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้นะมันก็อยากบกเนาะ แบบใส่รวมกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิขอจูดมาจูดเด้อว่าตอนแรกน้องลาตี้ก็ว่าเออมาจูดแล้วแหละเพิ่นว่า หากว่าขี้เลื่อยบ่หลายว่าพี่น้องเอ้ย ขี้เลื่อยมันก็บ่อยากมีหั้นนะ มันเบิดแล้วแหละมันด้นเนาะพี่น้อง บรรยากาศแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มาแวะมาทางเตาถ่านพี่แหละ มาถางมาอิหยังไว้ให้มันแฟนเนาะ แห้งเบิดพี่น้องแต่เก่าปกติก็สิมีน้ำเนาะแถวนี้ก็ ทงไร่ทงนานี่อันนี้มันก็บ่มีใกล้เฮือนคนพี่น้องอยู่แต่เก่าก็สิมีเฮือนคนนั่นนี่ แล้วก็ทางพุ่น ก็เตาถ่านไฟฟ้าเพิ่นก็ เพิ่นบ่ได้มาจูดพี่น้องช่วงนี้จักเพิ่นสิจูดอีกหรือบ่เนาะ เพิ่นก็คือสิมาจูดอีกคือเก่าหั้นแหละขี้เหลืออิหยังเพิ่นก็ยังอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถ่านขายบ่อยากดีปานใดพี่น้องบ่คือเก่าแหละ อาจจะเป็นแบบยามแล้งเนาะมันก็ ขายบ่ออกหั้นนะ แต่ว่าป้านางเพิ่นก็จูดคือเก่า จูดไปเรื่อยๆหั้นแหละเนาะโดย เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าโดยเอาจากคลิปนี้เนาะพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่รับชมคลิปน้องลาตี้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี